สวัสดีครับวันนี้มาล้าง ไม่ใช่มาล้าง เพิ่งไปล้างตู้เสร็จแล้วก็กำลังจะมารับโหลดที่ Quincy Illinois ครับก็ที่เดิมฮะเคยมาแต่ว่าจะเป็นไซโลใหม่นะ ก็คือที่นี่มันจะมีที่โหลดทั้งหมด4ที่ครับผมปกติก็จะไปตรงถ้าทุกคนเคยดูคลิปเก่าๆที่เป็นสะพานยกขึ้นนะ อันนั้นโหลดผ่าน แรงดันถุงลมครับแต่ว่ารอบนี้ดีหน่อยคือเขามีตาชั่งอยู่ก็คือเดี๋ยวจะบอกให้เขาโหลดประมาณ24ตันอะไรเงี้ย แล้วก็มีเนินตรงนี้พอดีปกติก็ถ้าโหลดตรงนี้มันจะหนักหน้าหน่อยครับแล้วแต่เทรลเลอร์แต่ว่ามันจะมีเนินอยู่ให้เรากระแทกของได้ก็ ง่ายครับเดี๋ยวจะพามาดูไอ้ไซโลนี้นะเป็นที่ใหม่เดี๋ยว ตอนนี้ก็เพิ่งเช็คอินครับผมเอาใบล้างตรงล้างตู้แล้วก็ ประวัติของโหลดก่อนหน้านี้ที่ขนมานะครับ ปกติแล้วตู้เนี่ยวันตู้นี้ผมไปลากของอันคนอื่นมาคือเขามาทิ้งไว้ใช่ไหมผมไปพ่วงตู้มา แต่ว่าคนเก่าเนี่ยเวลาที่เรา drop ตู้ทิ้งไว้ไงครับทิ้งตู้ไว้เราจะต้องเอาเอกสารของโหลดที่เราวิ่งเนี่ยทิ้งไว้ด้วยเพราะว่าคนหน้าที่เขามาเอาตู้เราไปต่อเนี่ยเขาต้องเอาเอกสารนั้นไปรับโหลดใหม่นะครับ เพื่อให้ลูกค้าอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะโหลดของเขาจะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ขนอะไรมา เขาจะเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเผื่อของข้ามประเภท แดดจ้าเลยครับวันนี้ ที่นี่ก็ฝุ่นครับ มีรถก็สงสารรถอ่ะคือเครื่องนี่ขาวเลยแหละเข้ามาในเนี้ย ที่นี่ผมมาเนี่ยผมเคยแค่3ที่มั้ง3ที่ที่ผมโหลดนะ3ไซโลแต่มันมีทั้งหมด4ที่มั้งต้องไปตรงไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยไปเหมือนกัน เขาบอกว่าไซโลหมายเลข33ครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วแหละตอนผมขับมามันเขียนอยู่บนไซโลว่า ไซโล33ก็ไม่ต้องทำอะไรครับขับเข้าไปเดี๋ยวพนักงานเดินมาinspect ตรวจสภาพรถสภาพหางนะครับ เขาจะเปิดแล้วก็เช็ครหัสซีลที่ล็อกนะครับแล้วก็เช็คท่อนะฮะ มั่นใจว่าเราล้างสะอาดนะครับก่อนที่เขาจะล็อกซีลให้ใหม่แล้วก็ทำการโหลดให้เรานะเช็คความชื้นเช็คอะไรเงี้ยครับว่าแห้งจริง พอเขาเช็คเสร็จเขาก็จะเซ็นใบให้นะครับใบว่าตรวจสภาพแล้วอะไรเงี้ยว่าโอเคพร้อมที่จะโหลดอะไรเงี้ยเนี่ยไซโลนี่เห็นไหมเขียนอยู่ข้างบน ไซโล33โค้งนี้น่าจะแคบหน่อยวะ เราก็มากินเลนเลยแล้วเราก็ฟาดเข้าเสาไฟฟ้าซะ <laughs> ไม่เป็นหน้ายาวก็น่าจะเข้าลำบากเหมือนกันนะนี่ พวกหน้าเหลี่ยมคลาสสิกอะไรเงี้ย มันจะกินที่มองไม่ค่อยเห็น พ่อเลี้ยงผมก็ขับหน้าเหลี่ยมเก่ามาก่อนเนี่ยเขาบอก มองยากครับ เวลาเข้าที่แคบๆ ไม่มีพนักงานนะ เดี๋ยวคงมีคนเดินมาละเนี่ยเห็นไหมมันมีตาชั่งอยู่ อันนี้ก็โอเคหน่อยแต่เนี้ย เราก็แค่ไปคอยแก้น้ำหนักเพลาหน้าเพลาหลังอย่างเดียวละ ให้เขาโหลดมาเลยอะไรเงี้ยอย่างน้อยเรารู้ว่าน้ำหนักรวมไม่เกินเราก็โอเคครับ เห็นไหมข้างหน้ามันจะมีเนิน เสียงดังมาก ไม่รู้อ่ะ จอดตรงนี้เปล่า เดี๋ยวให้เขาเดินมาบอกว่ารูตรงหรือยัง พอจอดปุ๊บก็กดบริษัทผมต้องการให้กดว่าเราโหลดของนะครับ โหลดของขึ้น เอาของลงต้องกด การที่กดชั่วโมงอย่างเงี้ยคือหนึ่งมันจะกินชั่วโมงทำงานเราทั้งอาทิตย์ของอาทิตย์นะครับ คือที่หนึ่งเนี่ยผมเพิ่ง reset เข้าบ้านเห็นไหมมันได้70ชั่วโมงวันนี้ผมใช้ไปละ5ก็คือทั้งอาทิตย์เนี่ยจะใช้ได้ไม่เกิน70 8วันเนี่ย ชั่วโมงที่มันจะกินของ70ก็จะมีอะไร มีขับรถ มีเติมน้ำมัน มีขึ้นของลงของนะครับอะไรพวกเนี้ย จะกินเวลาของเรา แต่จอดนอนจอดอะไรเนี่ยไม่ได้กิน70นะครับ ไม่ได้นับ หรือว่าจอดแบบ off duty แบบว่าไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยจอดอยู่ อันนี้ไม่นับ มันจะนับเฉพาะที่เราทำงาน พวกเติมน้ำมันตำรวจตรวจสภาพรถเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องกด ว่าเราโดนตรวจสภาพรถอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะมีให้ mark เห็นไหม ขี้เกียจกด ช่างมัน นี่ไงทุกคนเนินที่ผมบอกทุกคนว่า ตรงนี้โอเคหน่อย ถ้าปกติผมไปโหลดฝั่งนู้นนะ ผมก็จะขับวนมาใช่ไหมไปเข้าชั่งน้ำหนักปุ๊บถ้ารู้ว่าน้ำหนักล้อเพลาใดเพลาหนึ่งเกิน ผมก็จะ วนออกมาใหม่ครับ แล้วผมก็จะเข้ามาในเนี้ย มันจะมีอยู่2เนินเห็นไหมนะ ที่เป็นทางชันขึ้นไปอ่ะ ถ้ามันหนักหน้าผมก็เอาหน้าขึ้นนะแล้วถอยหลังลงมาแล้วก็กระแทกเบรกให้ของไหลมาข้างหลัง ถ้าหนักหลังผมก็จะยูเทิร์นแล้วก็ถอยหลังขึ้นครับ มันก็กระแทกหน้า แต่บางทีกระแทกนี่ก็ต้องระวังบางทีกระแทกไปมาเยอะเกิน แต่นี่เป็นหนักหน้าหนักหลังวกไปวนมาต้องเอาไปชั่งน้ำหนักเสียเวลาเราอีก ก็จะกะกะดูครับผม ก็คือเนี่ยกะจากแรงดันเนี่ยแหละ พอเรารู้ว่ามันขยับมาใกล้เลขที่มันควรจะอยู่แล้วเราก็โอเคแล้วครับ ไปชั่งน้ำหนักดู ส่วนรอบนี้ผมก็มาโหลดนี่ทุกคนเหมือนเดิมเป็นผง แคลเซียมคาร์บอเนตครับ ผงแคลเซียมคาร์บอเนต เอาไปส่งโรงงานเลยไม่รู้ ก็ออกไปนอกทุ่งเลยอ่ะ คือไม่ค่อยมีปั๊มด้วยนะที่เนี่ยแต่ผมชอบวิ่งคือเส้นมันเรียบแล้วมันไปเรื่อยๆไปนอกทุ่งไม่มีรถไม่วุ่นวายอะไรเงี้ยคือมัน relax ดี ขับตั้งความเร็วอัตโนมัติแล้วก็วิ่งไปเลยอะไรเงี้ย แต่จะไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมัน เพราะฉะนั้นต้องเติมน้ำมันก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปเส้นเล็กค่อนข้างไกลเลยแหละ ประมาณ 200-300 โลได้ โอ้ น่าจะไกลกว่านั้น น่าจะมี 300-400 โลครับ เข้าไปเส้นเล็กอ่ะ ซึ่งมันก็มีปั๊มน้ำมันเล็กแหละ แต่ว่า บางปั๊มเนี่ยมันก็รับบัตรไอ้แบบที่เราใช้บางปั๊มมันก็ไม่รับอะไรเงี้ยขี้เกียจไปหาอะไรเงี้ยผมก็จะเติมไว้ก่อนเลย แล้วก็ ขับเข้าไปส่งของแล้วก็ให้น้ำมันเหลือพอที่จะออกมาอะไรเงี้ยผมก็จะรู้อยู่ว่าน้ำมันรถตัวเองขีดนึงเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณกี่ไมล์อะไรเงี้ยก็จะกะได้อยู่ครับ ว่าเราจะเติมก่อนเข้าหรือมันพอไหมอะไรเงี้ยก็คำนวณดู วิ่งทุกวันมันก็จำได้ครับว่าน้ำมันในถังเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้โหลดประเภทเออย่างเงี้ยบางทีต้องระวังแต่ละที่ครับผมคือบางทีนะเราบอกเขานะว่าเอ้ยโหลด24 ตันนะ แต่ว่า กว่าเขาจะปิดอ่ะเขาอยู่ตรง24 ตันเป๊ะนะแต่ว่าตอนเขาปิดปุ๊บอะของมันยังไหลลงมาในบ้องท่ออยู่อ่ะหนักขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย200-300 โลอย่างเงี้ย บางทีผมก็จะชอบแบบบอกเผื่อให้ต่ำกว่านั้นหน่อยเอาสัก23 ตันครึ่งอะไรเงี้ยแล้วกว่าเขาจะปิดกว่าของจะร่วงลงมาหมดก็คือเกือบพอดีอะไรเงี้ย24 ตันอะไรเงี้ยบางที่ก็หยุดดีครับหยุดปุ๊บของลงมาไม่เยอะก็น้ำหนักใกล้กับที่เราบอกแต่บางที่บอกไปว่า24 ตันมันออกมาแบบ24 ตันครึ่งอย่างเงี้ย <laughs> กว่าเขาแบบมันแล้วแต่ของอ่ะบางทีมันไหลแล้วแต่ที่ด้วยอะไรเงี้ย ก็พยายามแบบ จับจุดแล้วก็จำเอาอะไรเงี้ยครับว่าที่ไหนมัน น้ำหนักเกินมาเยอะไม่เยอะอะไรเงี้ยจะได้บอกเขา ทั้งนี้นั้นเราก็เป็นคนนี่เองนะครับคือบริษัทให้ขนให้มากที่สุดแต่เราก็ต้องคำนวณรถเราเองว่า รถเราสามารถแบกรับได้ที่เท่าไหร่เลยนะเพื่อไม่ให้มันเกินน้ำหนักเผาด้วยเลยด้วยอย่างเงี้ย ก็คนขับก็บอกเองครับ บริษัทไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แค่ไม่ให้มันน้อยเกินไปจนน่าเกลียดอะไรเงี้ยก็โอเคละ ปกติแบกกันก็เท่าไหร่24 ตันเฉพาะของ ที่ผมก็ให้เขาใส่23อะไรเงี้ย เพื่อกันตัวเองไว้ด้วยอะไรน้ำมันด้วยอะไรเงี้ยต้องเติม เปิดเอาไอ้นี่หน่อยตรงเครื่องดูดฝุ่น มันหนักจังวะ เครื่องดูดฝุ่นรกแล้วก็รถ นี่ก็เป็นช่องข้างล่างนะครับที่มันพ่วงกับกล่องข้างล่างอะไรเงี้ยข้างๆอ่ะฝั่งนี้มันจะเก็บเป็นพวกซีลนะเวลาที่เราล้างตู้บางทีเราก็ต้องล็อกเองนะครับ ก่อนไปรับโหลดอะไรเงี้ย แล้วก็แปรงเอาไว้ขัดในถัง ข้อต่อสำรอง นี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นฮีเตอร์ครับ นี่โอ้ทำฮีเตอร์ เข้ามานี่มันจะมาออกช่องนี้ฮีเตอร์ อันนี้เปิดเครื่องปั่นไฟข้างหลังนะไม่ได้ตาร์ทรถนะครับเปิดเครื่องปั่นไฟมันก็จะมีฮีเตอร์เนี่ยเข้ามาช่องนี้อันนี้เป็นแอร์ครับ เนี่ยก็จะเข้ามาแอร์ใช้เครื่องปั่นไฟเล็กๆข้างหลังมันจะติดเองนะฮะถ้าเราเซตอุณหภูมิในรถไว้ มันก็จะติดของมันเอง นี่ก็เป็นข้างในผมก็เก็บฝั่งนี้ก็ เนี่ยอินเวอร์เตอร์เครื่องแปรไฟครับผม อันนี้ไม่รู้กี่วัตต์นะ มันติดมากับรถ เวลาใช้เสียบไฟเสียบอะไรก็ในเนี้ย นี่ก็พวกถังดับเพลิงครับ กฎหมายต้องให้พกไว้แล้วก็ ป้ายเวลารถเสียกลางป้ายสะท้อนแสงกลางถนน กฎหมายบังคับให้พกนะครับ เครื่องดูดฝุ่น โอเคครับ ขอตัวดูดฝุ่นแป๊บหนึ่ง ทุกคนดู ลุงที่ว่าจะมาโหลดให้ผมนี่ ดูอายุเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมแต่ก็ยังทำงานอยู่นะ ที่นี่มันดีอย่างครับ คือเรื่องอายุของการทำงานเขาไม่ได้มีกำหนดนะครับ ไม่ว่าข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ คือสามารถทำได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้มีกฎบังคับว่าต้องเกษียณเท่าไหร่นะ มีแต่ว่ายิ่งเราเกษียณอายุมากขึ้น เราก็ยิ่งได้เงินบำนาญเพิ่มขึ้นนะครับ จากแบบ 62 ไปเกษียณ 65 เราก็จะได้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย รอ 67 หรือ 70 มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ คือทุกคนจะมีเงินบำนาญ ก็คือเงินที่ตัวเองสะสมตอนทำงานไว้อะไรเงี้ย บางคนก็ 6-70 ก็ยังเห็นขับรถอยู่ครับ บางคน ถ้าสุขภาพยังโอเค โอ้ย ข้าวก็ไม่ได้หุงเลยทุกคนเลย เพิ่งออกจากบ้านมาเมื่อเช้า พื้นก็เป็นพรมนะครับ บริษัทเขาใส่มาเป็นพรม มันก็ฟิตพอดีเลยนะ กันไอ้นี่นะครับ คือมันก็ช่วยเรื่องไม่ให้พื้นมันเย็นนะครับ เพราะปกติพื้นจะเป็นหนังเนี่ย มันจะเย็นเจี๊ยบเลยเวลาเราเดินอ่ะ พื้นเป็นพรมมันก็ช่วยนะ ไม่ให้ความเย็นขึ้นมาจากใต้ท้องอะไรเงี้ย รอบนี้ผมก็ได้กับข้าวมาทุกคน แม่บ้านทำให้เมื่อคืนนะครับ มี ข้าวมันไก่นะครับ กับน้ำจิ้มแม่บ้านทำมาให้ มีน้ำจิ้มแจ่วฮะ มีผักกระเจี๊ยบแตงกวา ผัดกุ้ง อันนี้ลาบเครื่องในนะครับ เครื่องใน ลาบไก่ เครื่องใส่เครื่องใน มีเนื้อแดด เนื้อหมักกับกินกับน้ำจิ้มแจ่วอะไรเงี้ย ใช้ไล่ครับ โอเคครับทุกคน ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวต้องรีบโหลดเสร็จก็จะได้ออกไปเลยอะไรเงี้ยไม่เสียเวลาเรานะ จะไม่ต้องไปจอดกลางทางอีก ผมจะได้โหลดเสร็จเอาเอกสารเรียบร้อยก็จะวิ่งยาวเลยครับ จนชั่วโมงหมดอ่ะ แล้วก็ไปจอดนอนทีเดียว เพราะว่า ยิ่งจอดไวก็ชั่วโมงก็มาไวพรุ่งนี้ครับ เราก็จะได้รีบไปทำงานให้มันเสร็จส่งของอันนี้เสร็จอะไรเงี้ย ส่วนโหลดนี้ผมวิ่งไปเนี่ย ประมาณ 900 กว่าโลครับ จากนี่ไปส่งของอะนะ วิ่งเปล่ามารับประมาณ 400 โล แล้วหลังจากนั้นโหลดนี้เสร็จปุ๊บวิ่งไปส่งอีกประมาณ 800-900 โล ก็ น่าจะส่งพรุ่งนี้ครับผม พรุ่งนี้เช้าๆก่อนเที่ยง แล้วก็อาจจะตีเปล่ากลับมาโทปิก้านะ ประมาณ เกือบๆ600 โลครับ ที่ว่าใกล้ที่สุดนะ เพราะว่ามันจะวิ่งออกไปนอกเมืองเลย มันไม่มีที่รับโหลด เราต้องตีเปล่ากลับ ก็ ขอตัวกินข้าวทำงานครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ